ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นภาพลวงตาหรือว่ามันเป็นของจริง วันนี้ฉันพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นของจริงที่มันแบบหน้ามันระยิบระยับขึ้นจริงๆนะคะ เวลาออกกล้อง แต่ถามว่าเหมือนกับหน้าเด็กที่แรกเกิดไหม ก็ไม่ขนาดนั้นแต่มันก็โกลว์มันก็ดีนะแปลกดี อันนี้นะคะก็ฉีดไปทั้งหมด2 cc ทั่วหน้า แต่ว่าจะเน้นตรงแก้มเป็นพิเศษ เพราะว่ารู้สึกว่ารูขุมขนเรากว้าง แล้วก็มีหน้าผากมีคางอะไรเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่จะแบบรู้สึกว่ามันมากองกันที่แก้มมากๆเลย ฉีดมา 6 วันนะคะ ก็จะรู้สึกว่าหน้าเรา เงา ดูหน้าผากฉันสิ เห็นปะว่ามันมีเงา แล้วเรารู้สึกว่าเราไปส่องกระจกที่ไหน มันก็มีเงาแบบนี้อยู่ตลอดทั้งที่เมื่อก่อนมันไม่มีอ่ะ แต่ถามว่าหน้ามันมันไหม เพราะแต่มันไม่ได้มันแบบ มันไม่ได้มันแบบหน้ามันอะแต่ว่า มันเงาอะแก <laughs> ตลกปะแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยค่ะหน้ามันก็ รู้สึกฟูขึ้น นิ่มขึ้น รูขุมขนกระชับลงนะคะ แต่ว่าคิดว่ามันไม่ได้กระชับลงขนาดที่แบบไปเป็นเหมือนแก้มเด็กตอนที่แบบแรกเกิดหรือว่าวัยรุ่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ดูแบบโอเคเล็กลงเนี่ยถ้าออกแดดมันก็จะ เธอมันก็ดูโกลว์อยู่นะ เห็นไหม